สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ park ค่ะ อยู่ที่ park อยู่ที่สวนสาธารณะค่ะ Hi everyone. ถ่ายรูปต้นไม้ให้ดู ต้นสูงใหญ่ ต้นสนแบบสูงแบบยาวพี่น้องเอ้ยคุณ Hi everyone, it's Mayla. I hope you have amazing day. Today, I'm going to try all this fruit. All the fruits here is grew in US, guy. I have brought orange, Cara orange. I have grapefruit and Neva orange and pomelo. I also have star fruit. สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ วันนี้จะมาชิมส้มค่ะ ส้มทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้ ปลูกที่ US ค่ะ น่าจะปลูกที่แคลิฟอร์เนียนะคะ หน้านี้จะมีส้มพวกนี้ออกมาอร่อย หวานหอมค่ะพี่น้อง ก็เลยจะมาชิมให้ดูกันนะคะ มีส้มโอค่ะ อันนี้น่าจะปลูกที่แคลิฟอร์เนียค่ะ เห็นป้ายเขาเขียนว่าอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ส้มเลือด ส้มเลือดลูกนี้นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส้มคาร่า ตรงนี้คือส้มเนว่า ส่วนลูกนี้คือเกรปฟรุตค่ะ ลูกจะเล็กกว่าส้มโอนิดนึง แล้วก็อันนี้คือมะเฟืองค่ะ ที่เมืองไทยก็มีค่ะมะเฟือง เพียงแต่ว่าพูดถึงว่ามันปลูกที่ US ค่ะ ไม่ได้ปลูกที่เมืองไทยค่ะ รสชาติน่าจะออกหวานๆไม่เปรี้ยวเหมือนที่อยู่เมืองไทยค่ะ ก็มีส้มโอค่ะ ทั้งหมดนี้ปลูกที่ US ค่ะ เดี๋ยวจะหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วให้ดูว่าสีสันเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยจ้า ส้มเลือดก็จะสีออกแดงๆค่ะ อันนี้ส้มคาร่า อันนี้ส้มเนวา นี่ก็เกรปฟรุตค่ะอันนี้ ส่วนอันนี้ส้มโอค่ะเพื่อนๆ Pomelo look like this แล้วก็ star fruit โอเค ขอเวลาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ I going to cut to small pieces. Alright friend, all ready to eat. มาค่ะเพื่อนๆมาชิมด้วยกัน มาซิมนำกันค่ะพี่น้อง <laughs> ส้มเลือดส้มเลือด ส้มโอ มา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 ชิมมาชิมมาชิมมาชิม สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มาค่ะมาค่ะมากินส้มกันค่ะ มาซิมส้มซิมส้มกันค่ะ ส้มส้มส้มค่ะพี่น้อง <laughs> อยู่สวนสาธารณะค่ะ วันนี้ฝนไม่ตกแต่ก็อากาศเย็นเหมือนเดิม กินกันเลย อันนี้ส้มเลือดส้มเลือด โอ้ยลมพัด What do you think? สวัสดีครับสิ สวัสดีครับสิ
สวัสดีครับ My hands are sticky.
Your hand cold?
No, sticky.
Here.
No, sticky.
หอมหวานค่ะ ส้มเลือดหอมหวาน กินขนมปังด้วย ขนมปังทำเอง <sighs> อร่อย ส้มโอค่ะ Pomelo. โอ้ยหนาว หอมหวานค่ะพี่น้อง Very juicy and sweet. กินผลไม้กับขนมปัง <laughs> อร่อยดี หวานหอมแซ่บ ส้มนี่ต่อ Very sweet and juicy, everyone. Eat, eat, eat. Don't play with your food.
หนาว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  เออโก้
Mm.
<laughs> อยู่แต่บ้านหลายกะเบื่อพี่น้องเอ้ย มันหนาวออกมาข้างนอกก็หนาว ออกมาข้างนอกก็หนาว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  You want to try this one? No? It's good. Here. Good. Sweet and juicy. โอ้ย หนาวค่ะพี่น้อง หนาวแฮง บักเฟืองบักเฟืองอเมริกาค่ะ <laughs> อืม หวาน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย guys see you later ไปแล้วค่ะ ชายเยลสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หันหน้ามาสิหันหน้ามาสิ
She.